ทุกคนคะ ดูคลิปนี้ให้ดีนะคะ คลิปเนี้ยจ๋าตั้งใจถ่ายให้หลายๆคนดูเลยนะคะว่าเนี่ยจ๋า8 เดือนแล้วกำลังจะ9 เดือนนะคะ ท้องก็ไม่มีแตกเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียว ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะนี่ เพราะหลายคนอะบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็แตกท้องใหญ่ขนาดเนี้ย8 เดือน 9 เดือนเดี๋ยวยังไงก็แตก งั้นมาดูกันแบบให้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ ว่าแตกไหม อันนี้คือไม่ได้ใช้รองพื้น หรืออะไรเลยนะคะ นี่คือให้ดูข้างล่างด้วยเพราะหลายคนบอกว่าข้างล่างเดี๋ยวก็แตก อันนี้จ๋าใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะคะจ๋าใช้2ตัวนี้เลยนะ Eve Oil กับ Booster Eve เริ่มจาก Eve Oil ก่อน ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยทำให้ท้องไม่แตกลาย แล้วก็ช่วยทำให้ผิวที่แตกลายแล้วเนี่ยมันจางลงด้วย รอยแผลเป็นหรือแผลคีลอยด์ก็ช่วยด้วยเหมือนกัน ท้องเนี้ยจ๋าจะออกสีชมพูเลยเพราะว่าจ๋าใช้คู่กับ booster ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของปรับผิวให้แบบเนียนกระจ่างใส รักแร้หายดำง่ามขาง่ามก้นหายดำหรือว่าช่วยรอยแผลเป็นหรือว่ารอยแตกลายได้เหมือนกันจ๋าใช้คู่กันเลยค่ะ ใช้ทาแบบนี้ โอ้โห ท้องใจใหญ่มาก ใหญ่จริง ไม่มีการใช้ stand-in อะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่ให้เห็นแบบชัดๆไปเลย จะลุกลำบากอะทุกคน เนี่ยลุกได้ลำบากมาก เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยดูนะคะ เงาผิวสวยคือไม่มีแตก ไม่มีแตก ไม่มีลายเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ถ่ายให้เห็นชัดๆไปเลย คือตอนนี้อยากผิวหน้าเหมือนผิวท้องมาก <laughs> โอเค เป็นว่าใครที่อยากที่จะแบบผิวไม่แตกลายแบบจ๋านะคะ เป็นคุณแม่ที่ผิวสวยอยู่อย่างนี้ หรือว่าใครที่มีรอยแตกลายอยู่แล้วนะคะ หรือว่ารักแร้ดำง่ามขาง่ามก้นดำใช้เลยนะคะ2ตัวนี้ บอกเลยว่ารีวิวจริง จากผู้ใช้จริง ผลิตเอง ใช้เอง รีวิวเอง ผลจากการใช้ก็อยู่ที่ตัวจ๋าเองด้วย ไม่มีสารอันตรายแน่นอน เพราะว่าจ๋าผลิตเองด้วยนะคะ คิดค้นสูตรขึ้นมาเองด้วย ใครสนใจพิมพ์สนใจหรือไม่ก็สั่งซื้อกับครอบครัวอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะ